สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 อันดับแรกเริ่มมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับราคายางพาราของท้องถิ่นกับราคากลางที่ตรงนี้ราคาจะแตกต่างกันบวกหรือลบราว 3-5 บาทนั่นเองครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% หน้าโรงงานวันนี้กิโลกรัมละ 49.50 บาท สำหรับราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 47.38 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.05 ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาจะอยู่ที่ 49.12 บาท ปรับตัวลดลงมาที่ 0.44 ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 40.10 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.10 ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 19.87 บาท บวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.07 ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22.71 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.06 ยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืนวันนี้ 24.67 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.06 และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 26.66 บาท ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.07 นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อการขายยางพาราต่างประเทศพร้อมกันเลยนะครับว่าแนวโน้มและทิศทางราคาจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ